สำนักงานกศน.จังหวัดสุรินทร์ เป็นหน่วยงานสังกัดสำนักงานกศน.สำนักปลัดกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงศึกษาธิการ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.มุ่งจัดการศึกษาให้คนไทยทุกช่วงวัย ได้รับโอกาสทางการศึกษา และการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ มีทักษะที่จำเป็น สมรรถนะที่สอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาประเทศ สามารถดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม บนรากฐานปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสำนักงานกศน.จังหวัดสุรินทร์ ได้ดำเนินงานตามภารกิจ ด้วยการจัดทำยุทธศาสตร์ เป้าหมาย แผนพัฒนาการศึกษา ให้สอดคล้องกับสภาพท้องถิ่นชุมชน ศึกษา วิเคราะห์ จัดสรรงบประมาณให้สถานศึกษา จัดระบบประกันคุณภาพ ส่งเสริม สนับสนุนทรัพยากรในการจัดการศึกษา กำกับ ดูแล นิเทศ และติดตามประเมินผล โดยมีดร.ปัญญาสาตา ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสุรินทร์ พร้อมด้วย นางสาวอธิจิตอาภรณ์พงศ์ รองผู้อำนวยการ เป็นผู้นำ และขับเคลื่อนงานกศน.มีโครงสร้างการบริหารงาน และการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง กลุ่มอำนวยการ ประกอบด้วย งานบริหารทั่วไป งานบริหารบุคคล งานการเงินและบัญชี งานบริหารพัสดุและสินทรัพย์ สอง กลุ่มยุทธศาสตร์และการพัฒนา สาม กลุ่มส่งเสริมการศึกษานอกระบบ สี่ กลุ่มส่งเสริมการศึกษาตามอัธยาศัย ห้า กลุ่มงานนิเทศติดตามและประเมินผล หก กลุ่มส่งเสริมภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ เจ็ด กลุ่มตรวจสอบภายใน ซึ่งมีศึกษานิเทศ สี่ คน เป็นหัวหน้ากลุ่มงาน และมีบุคลากรในสำนักงาน จำนวน สามสิบแปด คน ส่วนการปฏิบัติงานระดับอำเภอ มีผู้อำนวยการสถานศึกษา กศน.อำเภอ ในสังกัด สิบเจ็ด ท่าน บุคลากรระดับอำเภอ ได้แก่ ข้าราชการครู ครูอาสาสมัคร ครูกศน.ตำบล ครูศูนย์การเรียนชุมชน และบุคลากรอื่น รวมทั้งสิ้น สี่ร้อยสิบเก้า คน มีห้องสมุดประชาชน สิบแปด แห่ง กศน.ตำบล หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า แห่ง และศูนย์การเรียนชุมชน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แห่ง จัดการศึกษา เรียนรู้ ให้กับนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ ผลการดำเนินงานจัดการศึกษาในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง การจัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนักศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สองหมื่นสองพันยี่สิบแปด คน จำแนกเป็น ระดับชั้นประถมศึกษา เก้าร้อยห้าสิบสาม คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น แปดพันสี่ร้อยยี่สิบสาม คน และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบสอง คน งบประมาณดำเนินงาน จำนวน เจ็ดสิบล้าน เจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม บาท จำแนกเป็น ค่าจัดการเรียนการสอน ค่ากิจกรรม พัฒนาคุณภาพผู้เรียน และค่าหนังสือเรียน และงบประมาณสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อ บริการ และความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา จำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน บาท ให้กับนักศึกษาพิการ จำนวน เก้าสิบเอ็ด คน สอง การจัดการศึกษาต่อเนื่อง มีการจัดกิจกรรม โครงการ หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ในรูปแบบที่หลากหลาย ดังนี้ กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต เช่น การป้องกันสาธารณภัย สุขภาพอนามัย ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน คุณธรรมจริยธรรม การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม งบประมาณ ห้าแสนแปดหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบ บาท จัดกิจกรรมได้ตามเป้าหมาย ห้าพันหนึ่งร้อยสิบหก คน กิจกรรมพัฒนาสังคมและชุมชน เช่น จัดกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย จัดกระบวนการเรียนรู้ในการเป็นพลเมืองที่ดีของชุมชน สังคมของประเทศ โครงการเฝ้าระวัง ควบคุมโรคติดต่อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า งบประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท จัดกิจกรรมได้ตามเป้าหมาย สามพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ คน กิจกรรมเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เช่น การปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ การเพาะพันธุ์พืชผัก การทำปุ๋ยหมัก การทำน้ำหมักชีวภาพ การทำน้ำหมักไล่แมลง งบประมาณ หกแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท จัดกิจกรรมได้ตามเป้าหมาย หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด คน สาม การส่งเสริมการรู้หนังสือ ให้กับผู้พลาดและขาดโอกาสทางการศึกษา ให้อ่านออก เขียนได้ และคิดเป็น งบประมาณ สามแสนสามหมื่น บาท จัดกิจกรรมได้ตามเป้าหมาย หกร้อย คน สี่ การศึกษาตามอัธยาศัย โดยมีห้องสมุดประชาชนเป็นแหล่งเรียนรู้ โดยจัดกิจกรรมให้แก่ผู้รับบริการ อาทิเช่น กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ ส่งเสริมการอ่าน โครงการขับเคลื่อนการดำเนินงาน การจัดกิจกรรมปันสุขเคลื่อนที่สู่ชุมชน ร่วมกับจังหวัดสุรินทร์ในโครงการ จังหวัดสร้างสุขสร้างรอยยิ้ม คลินิกเกษตรเคลื่อนที่ การจัดกิจกรรมในกศน.ตำบล และการจัดหาหนังสือที่มีคุณภาพ หลากหลาย ให้บริการในห้องสมุดประชาชน กศน.ตำบล ได้แก่ สื่อหนังสือ วารสาร หนังสือพิมพ์ ห้า โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพได้จริง มีรายได้ และพัฒนาอาชีพเดิมให้ยั่งยืน สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและชุมชน งบประมาณ หกล้านแปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท โดยจัดกิจกรรม การพัฒนาอาชีพระยะสั้น ไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง เช่น การทำน้ำพริกสมุนไพร การทำขนมไทย การแปรรูปอาหาร การย้อมสีเส้นไหม การทำสบู่สมุนไพร การเลี้ยงไข่ไก่ จัดกิจกรรมได้ตามเป้าหมาย สามพันสามร้อยยี่สิบสี่ คน วิชาชีพแบบชั้นเรียน สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป เช่น การสานตะกร้า วิชาช่างไฟฟ้า วิชาช่างทาสี วิชาช่างปูกระเบื้อง วิชาช่างเชื่อม วิชาช่างทำกระจก ประตู หน้าต่าง จัดกิจกรรมได้ตามเป้าหมาย สองพันแปดร้อยหกสิบแปด คน หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ เช่น การทอผ้าไหม การทำหน้ากากอนามัย วิชาช่างเสริมสวย วิชาช่างตัดผมชาย วิชาช่างก่ออิฐ การทอผ้าไหมคลุมไหล่สบายงาม จัดกิจกรรมได้ตามเป้าหมาย หนึ่งพันสามร้อยสี่ คน นอกจากนี้ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม โครงการตามนโยบาย จุดเน้น รวมทั้งข้อเสนอแนะ จากการประชุมคณะกรรมการ สำนักงานกศน.จังหวัดสุรินทร์ ครั้งที่ผ่านมา ดังนี้ หนึ่ง การน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ การสืบสานศาสตร์พระราชา ด้วยการส่งเสริมการเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล ร่วมกับศูนย์ฝึก และพัฒนาอาชีพราษฎรไทย บริเวณชายแดนสุรินทร์ ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการ ให้กับกลุ่มเป้าหมาย ได้แก่ ผู้บริหาร ครูกศน.ตำบล นักศึกษาและประชาชน ของสถานศึกษาทั้ง สิบเจ็ด แห่ง เพื่อนำไปจัดการเรียนรู้ ให้กับนักศึกษา ประชาชน ให้เกิดการสร้างงาน สร้างอาชีพ มีรายได้ สอง โครงการภาษาต่างประเทศ เพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ อบรมให้กับประชาชนในพื้นที่ของสถานศึกษา ให้สามารถนำความรู้ที่ได้ ไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพ และดำเนินชีวิตประจำวันได้ งบประมาณ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท จัดกิจกรรมได้ตามเป้าหมาย สี่ร้อยแปด คน สาม โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล อบรมให้ความรู้กับประชาชน ให้มีทักษะความรู้ความเข้าใจ และใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และสามารถนำระบบ Digital Marketing and E-commerce มาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน เพื่อเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์และเพิ่มรายได้ งบประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาท จัดกิจกรรมได้ตามเป้าหมาย สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน สี่ โครงการความร่วมมือ การผลิตผู้ดูแลผู้สูงอายุ ระหว่างกระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงสาธารณสุข เจ็ดสิบ ชั่วโมง อบรมให้ความรู้ ความเข้าใจ ให้กับกลุ่มเป้าหมาย ตระหนักถึงคุณค่าในการดูแลผู้สูงอายุ และเทคนิคการดูแลผู้สูงอายุ ปฏิบัติต่อผู้สูงอายุได้อย่างมีประสิทธิภาพ งบประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จัดกิจกรรมได้ตามเป้าหมาย สี่ร้อย คน ห้า โครงการจัดและส่งเสริม การจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ ป้องกันภาวะซึมเศร้า ส่งเสริมภาวะพฤติพลัง ออกแบบกิจกรรมให้ความรู้ แก่ผู้สูงอายุอย่างเหมาะสม เพื่อสร้างประโยชน์ให้แก่ครอบครัว ชุมชน และสังคมได้ งบประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสามสิบ บาท จัดกิจกรรมได้ตามเป้าหมาย สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คน หก โครงการจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ อบรมสร้างความรู้ความเข้าใจ จิตสาธารณะ ที่พร้อมอาสาสมัคร ในการบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวม มีทักษะในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และร่วมกันป้องกัน และเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ สร้างความรัก ความสามัคคีของประชาชน และขยายผลโครงการ อันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ ส่งผลให้บุคลากรในสังกัด มีความรักชาติ เกิดความรักความสามัคคี เป็นรากฐานที่เหนียวแน่น ในการพัฒนาประเทศชาติ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
สำนักงานกศน.จังหวัดสุรินทร์ได้รับมอบเงินพระราชทาน จำนวน หนึ่งแสนเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาท สำหรับช่วยเหลือหน่วยงานที่จัดตั้งโรงพยาบาลสนาม ศูนย์พักคอย สถานที่กักตัว เพื่อรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาด ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และมอบต้นกล้าฟ้าทลายโจร ตามโครงการ ล้านเมล็ดพันธุ์ สท.ห่วงใย ต้านภัยโควิด ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับอนุมัติงบลงทุน สำหรับดำเนินการ ซ่อมแซมปรับปรุงอาคาร ได้รับงบประมาณดำเนินการทั้งสิ้น หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ได้แก่ อาคารหอประชุมสุรินทร์ภักดี กศน.อำเภอเมืองสุรินทร์ อาคารกศน.ตำบลตาคง อำเภอสังขะ อาคารห้องสมุดประชาชน อำเภอปราสาท และครุภัณฑ์ อี เอ็กแซม ทั้งนี้ สำนักงานกศน.จังหวัดสุรินทร์ ได้กำกับ ติดตาม นิเทศ และประเมินผล การจัดกิจกรรมกศน.อย่างต่อเนื่อง ทั้งการออนไลน์ และในพื้นที่ ส่งผลให้สถานศึกษา และบุคลากรกศน.ได้รับรางวัล ผลงานดีเด่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทกศน.ตำบลดีเด่น ได้รับรางวัลที่สอง ได้แก่ กศน.ตำบลโคกยาง กศน.อำเภอปราสาท ประเภทครูกศน.ตำบลดีเด่น ได้รับรางวัลที่สาม ได้แก่ ครูกศน.ตำบลโคกยาง กศน.อำเภอปราสาท รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น ได้แก่ กศน.อำเภอบัวเชษฐ์ ปีที่สามติดต่อกัน รางวัลชนะเลิศระดับภาค โครงการวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทนวัตกรรมจากขยะ เครื่องบดพลังงานกลเพื่อสุขภาพ ได้แก่ กศน.อำเภอบัวเชษฐ์ ในการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสุรินทร์ ที่เกิดผลสำเร็จอย่างดียิ่งตลอดมานั้น ได้รับการสนับสนุนจาก ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน คณะกรรมการสำนักงานกศน.จังหวัดสุรินทร์ ตลอดทั้งผู้นำชุมชน ภูมิปัญญา และประชาชน ส่งผลให้งานกศน.ประสบผลสำเร็จได้อย่างต่อเนื่อง และมีผู้รับบริการพึงพอใจ จึงขอขอบพระคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ และในปีต่อไป สำนักงานกศน.จังหวัดสุรินทร์ และสถานศึกษาในสังกัด มีความมุ่งมั่น พัฒนาการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ให้สอดคล้องกับนโยบายทุกภาคส่วน อย่างเต็มศักยภาพ สู่สังคมที่มีความสุข และพอเพียงต่อไป